สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแรงธรรมชาตินะคะ แรงธรรมชาติของเราที่ยกตัวอย่างมาคือแรงนิวเคลียสนะคะ แรงนิวเคลียสคือแรงที่สามารถทำให้โปรตอนที่มีประจุเดียวกันรวมกันในนิวเคลียสได้ค่ะ ซึ่งมีอำนาจมากกว่าแรงผลักของไฟฟ้าค่ะ ลักษณะของแรงนิวเคลียสนะคะ ก็จะเป็นเกิดภายในนิวเคลียสของอะตอม แล้วก็ยึดเหนี่ยวนิวคลีออนให้อยู่รวมกันในนิวเคลียสค่ะ และเกิดขึ้นในระยะสั้นมากๆค่ะ ประเภทของแรงนิวเคลียสนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ประเภทค่ะ นั่นก็คือแรงอ่อนและแรงเข้มค่ะ และเราก็จะพูดถึงแรงอ่อนก่อนนะคะ แรงอ่อนก็คือแรงที่เกี่ยวกับการสลายธาตุของกัมมันตรังสี เช่น การสลายให้อนุภาคบีตาค่ะ ผลจากแรงอ่อนนะคะ อันแรกคือ สลายตัวให้อนุภาคบีตาในธาตุค่ะ อันที่สองก็จะเป็นสลายธาตุกัมมันตรังสีในชั้นเนื้อโลก และเปลือกโลกทำให้เกิดความร้อนค่ะ และก็จะมีประโยชน์ของแรงอ่อนนะคะ ประโยชน์ของแรงอ่อนก็คือด้านโบราณคดีนะคะ และด้านธรณีวิทยาเขาก็จะใช้ในการสืบหาอายุของโบราณพวกนี้ค่ะ และแรงที่สองนะคะ คือแรงเข้มค่ะ แรงเข้มก็จะเป็นแรงยึดเหนี่ยวของควาร์กค่ะ แล้วก็2ซึ่งเป็นควาร์กอนุภาคที่เล็กกว่านิวคลีออนทำให้เกิดเป็นนิวคลีออนค่ะ 3 แรงเข้มจะมีค่ามากเมื่อระยะห่างควาร์กมากขึ้นค่ะ สมมุติว่าถ้าไม่มีแรงเข้มนะคะคือร่างกายของมนุษย์ก็จะสลายไป คงสภาวะที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ได้นะคะจะคือหลังจากที่เออร์เนสต์ รัทเทอร์ฟอร์ดนะคะได้เรียกนิวเคลียสของโปรตอนไฮโดรเจนว่าโปรตอนในพ.ศ. 2500 เอ้ย ในพ.ศ. 2462 นะคะ และการค้นพบนิวตรอนของเจมส์นะคะ เจมส์แซนวิกนะคะ ในปีพ.ศ. 2475 นะคะ ในช่วงเวลานั้นต่างมั่นใจว่าภายในนิวเคลียสนะคะ ต้องมีอีกชนิดหนึ่งที่มีขนาดมากกว่าแรงผลักของไฟฟ้านั่นก็คือแรงเข้มและแรงอ่อนนั่นเองค่ะ